ไม่ให้ยิงปลาเลย
สร้างคนมีคอนเทนต์ถ่ายคลิปหรอก ดูมันเฟซก่อน
นี่ไปล้างยังไม่ล่ะ
นั่งเป็นหรือเปล่า
มันคิดว่ามันรอดนะ มันอยู่เฉยๆดิ มันคิดว่ามันรอด มันคิดว่ามันอยู่เฉยๆ แล้วมันคิดว่ามันรอดเหรอ <laughs> เฮ้ย กดไป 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 สวย สวย คิดว่ามันรอดนะ มันไม่รอดหรอก อยู่ในกรงมดแล้วมันไม่รอด นี่แน่ นี่ เฮ้ย ดิ้นมาดิ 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 ใส่บึ้ม บึ้ม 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 บึ้มเลย ใส่บึ้ม บึ้ม บึ้ม บึ้ม
ยำปลากระป๋องจ้า ยำข้างทาง อร่อยข้างใจ ใส่เลยนะเนี่ย ต้นหอมผักชี
เราจะดูกบเหรอ เรามีกบให้ดู โอ้ มองไม่ค่อยเห็น นี่ นี่ กบ หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่
อร่อยมากเลย กินข้าวอยู่หน้าวัด
มาครับ มา ไปกินข้าวด้วยกัน
ไม่เจอฮะ
นี่เนาะ
ไอ้ยังเลย เนี่ย เจี๊ยบเต้า โอ้ย เต้าเนี่ยเจี๊ยบ เจ๊เนี่ยยัง